ยังโดนโจ้แคคูส์อตัวนี้งามซ้ำไก่ป่าเลยตัวนี้ตัวนี้เป็นน้ำซองเลยก็เป็นไก่าทางมังคุดม,มเพื่อนคนหลอดสูงของหอเนาะตัวนี้ยังแห่ยีงแห,ห,ห่อยู่แต่บูรุษงามนี่ตัวนี้งามแล้วตัวนี้นะาน็ชมง,งามเนี่โอ้ตัวนี้งามแล้วตัวนี้นะไปหน่อยเด้อ

นี่ตัวนึงเป็นคููของมันเนี่นี่ตัวนึงเป็นคู่ของมันโอ้ยยุดประตขึ้ตงตตขึย้ยีงเแล้เขาจะแจ้ในสั้นตัวเชีรต้องปจริงนะบ่หแจ้งคนได้ได้วยตรศััท์ของา นี่ก็ก็บวให้มันได้ตัวนี้ถ้าเขาจับไร่เนี่ยมันจะบวให้มันไดหรอกตัวห้อน,นี้มันมันบวขึ้นนะถ้ามันขึ้นช่วงเป็นแบบนี้นะมันจะขึ้งไปปลาแล้วนะแต่ห้องมันบวกขึ้น ตัวนี้มันตัวเมื่อกี้นี่มันขัน้นอยู่ข้างในนี่นะเนี่ยเนี่ยาวสุดเช้่ขั้นมันก็มว้วนละเช้่ขั้นนั่นนะเดี๋ยวกันมันสิขั้นบ่มันสบ่หขั้น นี่ก็ขั้นม้วนเยนอะแต่ไหนลองฟังกันนะนี่เพลงอะไรอยู่เดีย๋ยวลองฟังอีกครั้งน,นะ thành cục máy này là trên còn đây là <cười> <cười> มันข okay. ี้เจดอกนหลักวาน่น <Okay. S 1> ี่ข <Okay. S 1> so ้าวกวัวแต่ไมนจะขี้หนุนตรงกันมันชี้กลัวเลยขี้เกียหอมัวาเมื่อกี้นี้เอามาบัดยูตัวไมนงย่างบุคขันเลยเก็บเกับเอาไปไว้อยู่ใน เป็นล่างน้อยตัวนี้นี่ว่าในคอกตัวนี้ลอยยังขั้นคือเก้าแล้วยังบม่ให้มันได้ตัวนี้ยแหละยังไม่ให้มันเลยหนึ่ฟังเสียงเสียงขั้นนี้มีคนมากกว่า อนี้เจ้าของมาถ้าถึกราคาเราก็ขายได้ตัวใกล้นี่ใกล้อยู่ลุงหอมบางนะเข็ดพักเนื้ออันแข้งลุงหอมบางเลยใกล้เข็ดสำเนาคนละอายู่ใกล้เข็ดสำเนาคนละแต่ยังอยู่สเดือนเชียงยังอยู่สเดือนลุงหอมบางนะอยู่มือเวียงคำนะใกล้แบบนี้ ผู้ใดสนใจก็ทำได้เลยนะตัวนี้นะี่ตัวนั้ก็ขั้นอยู่นี่ตัวม่อกี้นี่าไทยยังขั้นอยู่ในต้นไม้ตวนั้นตัวน้นยังควรเอาหน้าตต่อจนตรงตันลควร้ตัวน้ตัวต้ของกาเจ้าก็กอนเลยตังาเเนชอบต้นจุลนี่นะท

ที่ไยังนะคอม,ม,มด้ัเลย่ยชงส่วทก็ทำได้เลยเลยด้งช่ตนี้เมือตัวช่งตัวไทยก่อนนั่นเลงส่วนที่ก็ทำได้เลยจ้คงก็เป็นเห็นร่างนี้เด้อ